กลับมาดูเตา ขณะนี้เวลาประมาณ 4:30 ควันยังไม่แรงพอนะ ทางด้าน ปากปล่องเข้านี่ก็มีควันออกมาเล็กน้อย ส่วน ปล่องออกนี่ ดักน้ำส้มควันไม้ไว้ ปล่องไว้ท่อหนึ่ง ส่วนอีกท่อหนึ่งก็ปล่อยให้อากาศเข้าตามสะดวก ก็ น้ำส้มควันไม้ก็ หยดลงเรื่อยๆ หยดลงเรื่อยๆ ก็ หยดไปนะ จะได้สักเท่าไหร่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกทีหนึ่ง อันนี้เอาสังกะสีคลุมไว้กันฝน เผื่อมีฝนตกลงมา อากาศไม่แน่นอน ขนาดเข้าหน้าหนาวแล้วก็ยังมีฝนอยู่บ้าง เนี่ยที่บอกว่า ควันนี่ก็อาจจะออกทางปล่องด้านเข้าก็ได้นี่เห็นไหม เนี่ยควันออกด้านนี้ ก็มี ถ้าเผาไหม้ไปลึกๆด้านทางปล่องออกนะ ควันก็จะออกด้านนู้น ทั้งสองปล่อง อันนี้ช่วงมันก้ำกึ่งนะถ้าแรงดันควัน มันมาทางด้านไหนมันก็จะดันออกด้านนั้น ซึ่งกำหนดไม่ได้มันขึ้นอยู่กับ แรงดันของอากาศภายใน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกทีหนึ่ง ก็ได้น้ำส้มควันไม้ ดักไปเรื่อยๆ